โค้ดตราประทับของประเทศเกาหลีที่เรานะคะหลายคนสงสัยเลยวันนี้มี3โค้ดตราประทับนะคะที่มาดามจะมาเล่าให้ฟังนะคะอันแรกเลยนะคะนั่นก็คือตราประทับที่เรียกว่า B ขีดในวงเล็บ1ค่ะแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นตราประทับที่เขาเรียกว่าฟรีวีซ่านะคะซึ่งโดยปกตินะคะคนไทยทุกคนนะคะถ้าผ่านเข้าประเทศเกาหลีได้นั้นคุณจะได้รับฟรีวีซ่าก็คือคุณอยู่ได้90วันนะคะแต่ห้ามเกินนะคะถ้าเกินเนี่ยมันจะผิดกฎหมายของเกาหลีนะคะอันนี้ก็คือว่าทุกคนนะคะที่เป็นคนไทยเวลาที่เดินทางไปแล้วส่วนใหญ่ก็คือว่าจะได้ตัวฟรีวีซ่ากันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการที่จะได้เข้าไปที่เกาหลีหรือว่าอาจจะติดตม.เหมือนที่เราเคยรู้จักกันนะคะมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตม.หน้าด่านค่ะแต่ถ้าเข้าไปแล้วนะคะเขาอนุญาตให้อยู่นะคะโดยฟรีวีซ่าก็คือ90วันค่ะแต่ก็ต้องไปลุ้นเอานะคะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะโอเคค่ะคราวนี้ค่ะเรามารู้จักกันที่เรียกว่าตราประทับที่หลายคนนะคะอาจจะได้ตราประทับนี้ออกไปนะคะสำหรับคนที่เคยโอเวอร์วีซ่านะคะซึ่งเรียกว่าตราประทับนั้นก็คือ 68 ขีดวงเล็บ1ค่ะตราประทับอันนี้นะคะ คือบุคคลที่ overstay นะคะอยู่เกิน90วันนะคะ แล้วคราวนี้อยากที่จะกลับประเทศไทยนะคะก็เลยไปรายงานกับเจ้าหน้าที่ตม.ว่าฉันจะกลับประเทศไทยแล้วนะกลับเองโดยสมัครใจนะคะก็เลยได้ตาประทับที่เรียกว่า 68-1 แบบนี้ค่ะแต่ตาประทับอันนี้นะคะคุณจะติดแบ็คลิสต์หรือไม่ติดแบ็คลิสต์นั้นมันขึ้นอยู่กับว่า คุณนะคะกลับออกไปในช่วงไหนนะคะเช่นใครบางคนกลับในช่วงที่มีโครงการไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะเวลาที่คุณเดินทางออกไปนะคะ การบันทึกประวัติก็จะเป็นทำให้เราเป็นบุคคลที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ แต่คราวนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เดินทางออกไปในช่วงที่ไม่ได้มีโครงการนะคะแต่อยากจะกลับประเทศไทยแล้วอะไรแบบนี้นะคะคุณคือบุคคลที่ติดแบ็คลิสต์นะคะฟังไว้นะคะกลุ่มคนที่ติดแบ็คลิสต์นั้นมันก็จะทำให้เรานะคะไม่สามารถยื่นขอวีซ่าหรือว่าเข้าที่ประเทศเกาหลีได้โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าใครได้ตาประทับ 68-1 ถ้าไม่มีแฟนการันตีนะคะ บอกเลยค่ะว่าการที่จะกลับเข้าไปได้อีกครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะดังนั้นแล้ว 68-1 นั้นนะคะคือบุคคลที่ overstay นะคะแต่ขอรายงานตัวกลับเองนะคะแต่จะติดแบ็คลิสต์หรือไม่ขึ้นอยู่กับวันที่คุณเดินทางกลับนั่นแหละค่ะคราวนี้ค่ะมาดูกันที่ตราประทับที่โหดร้ายที่สุดเลยนะคะเพราะว่า คุณนั่นคือคนบุคคลที่ติดแบ็คลิสต์แน่นอนค่ะ มันคือตาประทับที่เรียกว่า 46-1 ค่ะ ใครที่ได้ตาประทับอันนี้นะคะ มันหมายถึงว่าคุณนะคะ เป็นบุคคลที่กระทำผิดกฎหมายในเกาหลี แล้วถูกจับส่งกลับที่ประเทศไทยนะคะ อาจจะยังมาที่ประเทศเกาหลีได้ 5 วันนะคะ แต่ดันตม.ขึ้นร้านนวดแล้วเห็นคุณนั่งนวดอยู่นะคะ แบบนี้ก็เรียกว่าโทษฐานการมาทำงานแบบผิดกฎหมายนะคะ หรือใครบางคนไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำไป แต่ว่าอยู่เกิน overstay ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะอยู่แบบ 1 ปีนะคะ อาจอยู่แบบ 5 เดือนผ่านไปแล้ว แล้วไปเดินเที่ยวอยู่ข้างนอกค่ะ ตำรวจนะคะ หรือตม.ไปขอตรวจพาสนะคะ ผลปรากฏว่า อ้าว นี่คุณ overstay นี่ นั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าเป็นการทำผิดกฎหมายอีก หรือใครบางคนนะคะ อยู่ over visa ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปถูกจับในสถานที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อหาที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่ถูกจับกระทำผิดกฎหมายนะคะ ทั้ง 3 อย่างที่ยกตัวอย่างมานี้ การติดแบ็คลิสต์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ over visa นะคะ บวกกับโทษฐานที่เขาให้ในวันที่โดนจับนั่นแหละค่ะว่าใครโทษหนักโทษเบาขนาดไหนนะคะ การติดแบ็คลิสต์ก็มีตั้งแต่ 1 ปีจนถึง 10 ปีนะคะ แต่โดยทั่วไปนะคะ เขาจะติดกัน 1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับโทษฐานดังนั้น ต้องไปเช็คแบ็คลิสต์เองนะคะ ถึงจะรู้เช็คที่สถานทูตเกาหลีในประเทศไทย มาดามเคยทำคลิปไว้นะคะ ไปเลื่อนหาในช่อง YouTube ของมาดามดูนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะยื่นวีซ่าควรรอให้หมดแบ็คลิสต์ก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นยื่นไปโอกาสผ่านยากมากนะคะไม่ว่าจะยังไงนะคะ มาดามแนะนำว่า ควรรอให้หมดแบ็คลิสต์ก่อนนะคะ ส่วนใครอยากให้มาดามดูแลเอกสารนะคะ วีซ่าแต่งงานการจดทะเบียนนะคะ หรือแยกทำเป็นเอกสารใบคอรอนะคะ 22 นะคะ อัปเดตสถานะที่ประเทศไทยก็ทักเข้ามาสอบถามได้ มาดามดูแลงานเอกสารมีล่ามรวมในแพ็กเกจของวีซ่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะให้มาดามทำให้นะคะ แล้วก็ใครนะคะ อยากให้มาดามดูแลก็ทักเข้ามาที่ ID Line นี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์แชร์กันออกไปด้วยนะคะ